สวัสดีค่ะ วันนี้พามารู้จักกับ บอนสีนะคะ บอนสีที่เรานิยมปลูกทั่วไปจะอยู่ในสกุลคาราเดียมนะคะ จัดอยู่ในวงอะราซีอีเป็นพืชที่ มีหัวสำหรับสะสมอาหารใต้ดินนะคะ คล้ายกับหัวมันฝรั่งทุกส่วนก็จะอวบน้ำ ใบมีหลายขนาดและก็หลายรูปทรงทั้งรูปหัวใจรูปหอก รูปกลม รูปรี และรูปแถบนะคะ แล้วก็จะมีสีสันลวดลายสวยงามแตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีชมพู สีเหลือง สีเขียว สีขาว ก้านใบก็จะกลมนะคะ มีทั้งสั้นและยาว ส่วนช่อดอกนะคะจะเป็นช่อเชิงลดมีกาบนะคะ นี่นะคะ ปลีดอกนะคะ จะมีดอกเพศผู้และดอกเพศเมียที่สมบูรณ์นะคะ จะบานช่วงเย็นแล้วก็จะมีกลิ่น